สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวชัยสิบุกครัวพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวไทยว่าลาวเฮ็ดกับข้าวอีหยังแหน่พี่น้อง ไปพี่น้อง เบิ่งนำกัน ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดห้องฮอดครัวแล้ว สบายดี ซุมเจ้าเฮ็ดหยังกิน โอ้ บ่าวผู้ไทยลาวซอยปลา
กำลังซอยปลาพี่น้องะ
เจ้าไปสั่งนำมันน่
สบายดีพี่น้อง กำลังซอยปลา แต่เฮาบ่ได้ซอยดอก คั่วไปเรียบร้อย แต่เฮาสิมาเฮ็ด
เจ้าบ่ซอย ไผซอยซะ
จักไผซอย
บัด เข้ามาบ่ทัน
บ่ทันจัก
เจ้าเอาปลามาใส่ตึกเอาบ่
ตึกในหนองพี่น้อง
อ้าว ก็มีปลาในหนองก็
เลี้ยงไว้
ปลานิลนี่นะ
แม่น มันเลี้ยงง่ายๆเนาะ
โธ่ เอาสูตรใดเลี้ยงปลานิลคือใหญ่วะ เบิ่งแต่ดูกมันแน่พุ้น
เอาหัวอาหารให้มันกินนะ
หม้อของเฮากำลังเดือด
เอาปลาแดกลงใส่
คือวันนี้ในกล่องวะ
ใส่มะขาม หัวสิงไค หัวสิงเคอ ใบมะกรูด ใส่หมากเตียว แป้งนัว ข้าวคั่ว น้ำตาลอีก โอ้ย คนๆ ซิมเบิ่งก็หอม รสชาติอีหยังเฮ็ดซังน่ะ
เดี๋ยวมันเป็น
ตองปลาแดก
แม่น
เจ้าไปเฮ็ดหยังปลาแดก อันนี้ก็คือน้องนำโชค
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงลูก เอ้า สบายดี เฮ้ นาน ตอนนี้ก็เอาลงหม้อ กระดูกมันต้มซดน้ำ
หัวพี่น้องเอ้ย ซดน้ำมันต้มหลาย
ไว้นะแม่ ไว้ให้ปู่นะ
ตอนนี้เฮากำลังทำการซอยหอมพี่น้อง กำลังสิปรุง เรียบร้อยแล้วบ่
อยู่ไว้ให้ปู่ แล้วเขาสิซอยได้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ปู่มันนะมัน
ดำจะเอามาไหม
อันนี้ก็คือเฮากำลังคั่วขี้ปลาพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแจ่วขม
ๆ พอบ่
พอแล้ว
มันหลาย บ่ มันหลายเพิ่นครับ มันหลายดอก
แจ่วขมๆพี่น้อง
ขมๆพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ด
ปั้นข้าวใหญ่ๆ คุยแล้วก็
ลำๆ พอแล้ว
มื้อนี้บ่าวผู้ไทยโชว์ฝีมือ
มา มา มาเฮ้ย
น้ำกำลังลงเอาพี่น้อง น้ำฮ้อนๆอุ่นๆ
เอา บ่ว่าง อันนี้อันนี้เด่น น้ำสิว่างบนห้องสิ อ่างอยู่นั่นน่ะ
เฮาใส่น้ำสุกเลยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อย
เฮาลาบสุกพี่น้อง เฮาบ่ได้ลาบดิบ
ยัง
คนก่อนพี่น้อง อีหยังคือยัง ยังคืออีหยัง
เว้านำอาใจ
ก้อย
จังนัวคือใส่หยังมันมีกันน่ะ คนแล้ว
ลาบซอย
กินแซ่บเลย นั่นผักอีตู่เนี่ย ปิ้นออกมาเถอะ แต่ว่าผักอีตู่
กำลังปรุงพี่น้อง
อยากเด้
ยั่วๆโลดนี่นะ ข้าวคั่วก็ โอ้โห เม็ดใหญ่ก็ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ดำนี่ใส่อีก
ใส่ข้าวอีกช้อนหนึ่ง
ทางนั้นบ่ได้ยั่งเลย กลิ่นมันแฮง
น้องแซนจามแล้วเขาเอิ้นว่าเป็นหยังวะท่าน คำว่าจามมันเป็นหยังวะ
อันนั้นก็คือต้มมะขาม
ต้มหอย
มันมีแต่มะขามเนาะ เจ้าคือบ่ใส่ผักนี่ หอมบ่ทันเอาลงบ่
คนแฮงสิมันสิเละโพด มันอยากเละเลยปลาพี่น้องเอ้ย ปลาฮ้อน โอ้ย ผมใส่ได้เก่งนะ
มาซิมให้
ซิมโลด
ทักทาย ทักทาย
หวานเกลือ คักอีหลี หวานเกลือเลย
จักแม่นผู้ใดเฮ็ดบาดนี้ เฮ็ดกันเบิดทุกคน
บ่ มาซิม โอเค
นี่
มันสิยากสังเฮ็ดกับข้าว
แซ่บ
แซ่บ
ใส่แป้งนัว ข้าวคั่ว น้ำตาล แป้งนัวคนๆ แล้วก็ซิมเบิ่งก็แซ่บ
มันบ่อยากเผ็ด เฮามีแจ่วอยู่แล้ว บ่เป็นหยัง
บ่ต้องเผ็ดหลาย
เอา จะไปใส่หมากพริกอีกบ่
แม่น พอละ เฮามีแจ่วอยู่ ใส่อยู่บ่
แซ่บ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง เรียบร้อย บาดนี้เฮาสิกินข้าวแล้วบาดนี้ กับข้าวก็มีซุปหน่อไม้ ลาบซอยปลา
บ่ได้กินจ้ำ บ่กินซอยซ้
<laughs> ถูกแน่กินน้ำเค็ม
ดวงบ่ดีซ้ำ กำลังเกี่ยวผักมาอยู่ เห็นปลา เห็นปลา
แล้วก็สิคักเลย
เป็นว่าดวงดี
บัดแจ่วนะ
อันสุกอยู่
สุก สุกมีข้าวส่งไปโพด
ลงเลย
แล้วก็ไปลงมาจ้ำไปเสีย เป็นอย่างอ่ะ นี่นะ เอาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วน้ำอ้อยก็เสิร์ฟผัก ของ
ผักอันนี้แซ่บ
ครับว่า
เบื่อเบื่อ เพิ่นเลิกแกงหน่อไม้จำเลย
จับถือมากินแล้ว
ผักกันม่วงเนี่ยมากิน
เพื่อมาคือก่อน
โอ้ ไปกินไก่วะ
เผ็ดๆ คาๆ เลย
บานเบื่อสมอ มันจะเบื่ออ่ะบ่
กินนี่มันก็หอม ทางหลังนั่นแหละ
ตัวเขาเป็นตัวลาย เป็นตัวไป
ไม่เป็นหน้าต่างปลานะบอก
ไอ้เหี้ย โอ้ย กินใบเลียงแล้วกินสาเลย
แม่นความ แล้ว
มันเดี๋ยว ได้ปะ ยกไปเลยเนาะ
เข้าเหรอ ข้อยบอกแล้วว่าให้มาเยอะๆ คนเป็นสิบ
น้องเอารักเต้า
อ้าย
คนก็บอกว่าเราเคยมาเก่า
สบายดีกล้องไปแน่
เอาไปไปจ้ะเออมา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 
สบายดีสบายด้วย
ไปเลยลูกเนาะ
สบายดีด้วย
เหลือแม่เธอเรื่อง
ตัวล่ะ
ไผ่ดับเนาะ ไผ่ยังดับ
ผักอันนี้ก็ไปจนจามแตกจามแตกพี่น้อง
ข้างใน
ผักอันนี้ก็ยังมาเห็นแถวป่านี่แม่นบ่
ไปป่า
ป่าบ่
ดีแล้วค่ะ
เจียวเอาหมดไม่ต้องปากก็ใส่เจียวก็ได้ค่ะ
บ่เจอลายแล้ว ว่าจอยกอยขี้กินขี้มัน
โอ้ว่า
เออมื้อ มันอยู่ตรง
มันก็ตั้งที่เดียวแล้วส่วนห้ามีนะ
แจ่วพวกนี้อ่ะ มันเผ็ด แจ่วนี่
ข้าวเหนียวซื้อข้าวต้ม
ให้มึงด้วย ทุกคนมีเนี่ย
พวกเธอจะไปซื้อ
อ้าวเชิญบ่
หอม
เกิดได้มาก
มันบ่เต้า มันบ่เกาะ แกงหน่อไม้แต่มันโรงเรียนนี่บ่ใช่
ค่ะ ไม่แห้ง
อืม คือเรื่อง
ผ้าดำด้วย ฝนจะตก เกี่ยวข้าววันนี้ฝน ที่มันจากเสียงเขานั่นน่ะ มองกองต่ำ
ไปนั่นยามน้ำหนาวเลย
อืม
เขาเรียกมันแล้วว่าทางไป
บ่สองอ่ะ
แล้วน้องหมูทั้งดีแล้ว
อ๋อทั้งอย่างนี้ เดี๋ยวแซง
ยัง
น้องลายบ่
เข้าไว้ กลาง
เข้าที่ไปเตือนนี่บ่
อืม
แค่ประสงค์ทั้งประสงค์แต่เขาตัดนะโก้ประสงค์ พอแห้ง จะเตือนจะขัง จบไปแล้วไหม แซงจบแล้วก่อน
นะ
โอ้ยังอันนี้ก็ ขนาดจะจับ
อ้าวจะเก็บไปก่อนเลย
จะกินมาเตี๋ยวไหม
กินต้มตัวกินเป็ดเลย
หมูทอดนะน้ำเขา คนนี้มัน อันนี้มันจะหมดเชี่ยวที่จะอยู่ ไอ้ทุกเกิดมาแล้ว นี่มันจริงใช่ไหม อันนี้มันเขาเปิดมันเรื่องนี้ มันต้องเผ็ด
แซ่บคือเก่าแต่ว่ามันเผ็ดตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย กินบ่เผ็ดว่านี่ก็ซื้อบ่ได้บ่ เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยพี่น้องมันเผ็ด
สดเอาสดเอาเลยเผ็ดไปเลย
อีกก็ถึกอยู่พี่น้องเอ้ย
น่า
แล้วมันสิเบิด
อันนี้ก็วงหนึ่งพี่น้อง
ปานปีเซอร์ปีเซอร์อะไร
เมื่อกี้อยู่
สบายดีป้าลุง
นั่นเจ้าพอแห้งแล้ว อยู่พุ่นกับเพชรอยู่พี่กับเพชร แซ่บอยู่แล้ววงใหญ่อีกพี่น้อง
เอา
อ้ายโอ้ย
สิได้ลาเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อนพี่น้อง จังได๋ก็ฝากขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง ที่เวลาเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวชัยเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
อยู่บ่